ฉายาที่ไหนมา
อย่าดัง ประกาศแล้ว
โอ้ยสีขาวมงใส่ว่า
ใครอะ
ไอคนไหนวะไอสีพุ่มพุ่มอ่ะเฟอร์ออกก่อน
แต่มาว่ามัน
มีนาเธอตุ๊บแล้ว
เสร็จยังมานี่
เดี๋ยวฉันเคาะคนนี้ไปแล้ว
มานี่
ขาดเลยเหรอ อีนั่นนะอีดอกไอพุ่ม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 
เปล่า
อีวงตุ๊บตาม
เซเนสอะคนที่หน้าเหมือนเซเนสมงจบ
คนนี้นะสักหินเถอะ
เคาะคนเดียวกันจับเคาะคนเดียว
ไม่เอาเถอะ
อีกทีหนึ่งสองทับ
ว้าย แล้วให้อากาศใหญ่มาก
พุ่มพุ่มพุ่ม
ใช่ไหมอีนี่จับมือ
พุ่มพุ่ม
อีมุมมุมตุบ
พุ่มพุ่มตุ๊ก อุ้ยสีเหลืองแสงมากอีพุ่มพุ่มกินแสงมาก
หูสีเรื่องแสงบ้า
พุ่มพุ่มตุ๊บเชเนสงง
เด็กกระเป๋าแล้ว
ข้างหลังหัวเราะกันทำแล้ว หัวเราะ
อย่าบอกว่าเห็นผลแล้วนะ ดีแม่โอลิเวียมา
ดูข้างหลัง
ตัวอะไรเนี่ย
ตำนานข้างหลังหัวเราะกันฉ่ำ
แล้วดู ไอ้ที่ทำหน้า จับตาใส่
ข้างหลังยืนเมาส์กันฉ่ำ
มันมองมันแอบมองมันแอบมองมันแอบมอง มันแอบมองแอบมอง แอบมองโวย
เอาจับมือแบบแอนโทเนียอีก
เลิศเกินดูมันคุยกันเลย
มาแล้ว
เจเนตคนที่หน้าเหมือนเจเนต
สู่อะไรสักอย่างเนี้ย ซา ซานิอะไรสักอย่างนี้แหละ จริงจังนะ
ผมไม่ซื้อเลย
กีฬาสีที่ไหน ป้าได้เหรอ
โอ้มิเชลสวยมาก
เขาจะเล่นคือตรงไหน ที่สนามกลาง
เหมือนในนั้นเลยลาลาลาโลเปส
ป้าลูมาก
เหมือนลาลาลาโลเปส
โอ้สวยมาก
โอ้โหช่อดอกไม้เห็นก็รู้เลยใครมง
มาก
ตลกเลยนะ
มงใส่ไม่ได้มงใส่ไม่ติด พี่เชล พี่เชล พี่เชล
มิเชลงง
เราทำไมเนี่ย
เร็วเร็ว
ไม่ตกไง
ไม่
มาดูมงเลย มาดูแล้วมาดูเลย
เร็วเร็วมันเลือก
มาดูเลยเดี๋ยวมันเลื่อน มงได้ไหม
มาเร็ว
ทำไมใส่อย่างนั้นอ่ะ
มาดู
ทำไมใส่อย่างนั้นนะ
มงแล้วมงเอาได้แล้วเหรอเอาได้แล้ว
มันเป็นมงเกิดกิฟติดผม
แล้วถ้า
แล้วนางไปตั้ง
เออ